สวัสดีครับผมเช้านี้ที่สกลนครเสน่ห์อิ่มบุญสุนำสิ่งดีๆมีสาระ และมีประโยชน์มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่คือสมุนไพรหัวดองดึง หัวดองดึงนี่เป็นสมุนไพรสวยและอันตรายเด้อพี่น้องเด้อ วิธีใช้ใช้แนวใดเอาส่วนหัวของมันไปตากแห้ง ตากแห้งแล้วเอาไปเข้ากับยาตัวอื่นๆเอามาต้มอยู่ต้มกินแซ่แก้พวกกามโรค เด้อพี่น้องเด้อหัวเพิ่นเอามาฝนทาแก้ปวดตามข้อ ปวดตามเข่า แก้โรคเรื้อนได้พี่น้องเอ้ย หัวไส้ฝนทาแก้ปวดตามข้อตามเข่าได้อย่างดี ส่วนรากส่วนหัวของเพิ่นมีรส เมาร้อนและอันตรายบ่ควรจะเอามาใส่เองเด้อพี่น้องเด้อ เพราะสมุนไพรนี้อันตรายได้พี่น้องเอ้ยเอามาใส่เองกินเอง มันจะเฮ็ดให้หัวใจสั่น หัวใจสั่นถึงชีวิตได้หรือโรคท้องร่วงได้ให้แต่หมอเพิ่นที่เคยใช้เด้อแนะนำเด้อ